ช็อกวงการ แอน ทองประสมถูกขโมยขึ้นบ้านเสียทรัพย์สินนับ10ล้าน อยู่ๆก็ต้องขึ้นโรงพักแจ้งความเป็นคดีความสำหรับผู้จัดและนางเอกสาวคนสวยแอน ทองประสมที่ล่าสุดนั้นมีรายงานว่าถูกขโมยขึ้นบ้านทำให้สูญเสียทรัพย์สินสูงถึง10ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเรื่องดังกล่าวได้เปิดเผยจากคนสนิทอย่างน้ำตาล สริตา ที่ได้ออกมาเผยภาพแอนขณะที่ไปสน.เพื่อเข้าแจ้งความพร้อมข้อความระบุว่า คือเธอที่มายืนงงในโรงพัก ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร หายหมดไม่เหลือ ส่งกำลังใจกันไปสู้ๆนะ ขณะเดียวกันดิว ปิ่นกมล มาลีนนท์ บิ๊กบอสช่อง 3 นั้นก็ได้โพสต์ภาพระหว่างคุยกับแอน พร้อมข้อความอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆว่า โถๆส่งใจไปรัวๆ โดนขโมยขึ้นบ้านเสียทรัพย์เป็น10ล้าน หน้าเหลือ2นิ้วแล้วตอนนี้ สู้นะคะ พี่แอนเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทั้งนี้หากมีรายละเอียดคืบหน้าเพิ่มเติม เราไม่พลาดที่จะอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ